สวัสดีครับ วันนี้มาสวัสดีกันที่หลักกิโลเมตรที่ 11 นะครับ หมายถึง ถนนเส้นนี้เป็น ถนนสายกระช่อง-หาดเลานะครับ หลักกิโลเมตรที่ 11 ซึ่งถนนเส้นนี้ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ ผมก็ได้มา ขายน้ำอ้อยอยู่ที่นี่นะครับ ที่นี่ก็ เป็นบ้านสวนของลุงนะครับ ก็ได้มาอาศัย ขายของนะครับ ห่างจากนาโยงก็ 17 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ที่เห็นป้ายเหลืองๆตรงนั้นก็เป็นที่พักนะครับ นั่นคือที่พัก ถนนเส้นนี้ก็ไปสตูลได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็น เส้นทางสู่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ผมก็เลยเห็นทำเลตรงนี้มันสวย ก็เลยกะว่าจะมาขาย น้ำอ้อยแล้วก็ ปักพื้นบ้านนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้บ้านหลังนี้อยู่คนละอำเภอกับบ้านผมนะครับ แต่เนื่องจากว่าคุณลุงท่านมองเห็นว่า บ้านก็ไม่มีคนอยู่ก็เลยยกให้ผมอยู่ก่อนนะครับ เพราะว่าแรงนี้ก็ ถือว่าการท่องเที่ยวในแถบนี้ก็ คลึกครื้นนะครับ เพราะว่าตรังบ้านผมมีทั้งน้ำตก ทะเล นะครับ ภายในบ้านสวนนี้ก็มีผลไม้เยอะแยะนะครับ เน้นหนักไปทางทุเรียน เมื่อถึงฤดูกาลก็เปิดขายกันหน้าบ้านเลยนะครับ ใครหลงก็มาดูแล้วก็ฝากกดซับสไครบ์กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อว่าจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขากลับก็แวะซื้อน้ำมันรถไถไปด้วยนะครับ อาชีพหลายอย่างเกินครับ ไม่รู้จะทำกันไหม ถนนเส้นนี้ก็ถ้าจะมีก็ปากทางเลยก็คือน้ำตกกะช่อง หลังจากนั้นก็มา วังหินลาดสร้างสุขนะครับ แล้วก็น้ำตกสายรุ้ง น้ำตกไพรสวรรค์ คลองไหนุ้ย น้ำตกป้าน น้ำตกโตนเทะ นะครับ ถือว่าถนนเส้นนี้เป็น ถนนที่มีความสำคัญในการท่องเที่ยวมากครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆคนไหนมาเที่ยวตรังแล้วก็ไม่รู้จะเที่ยวที่ไหน สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ